เหมือนกับกลับมาบ้านที่เคยอยู่ครั้งหนึ่งนะครับที่พูดอย่างนี้เพราะว่าผมเองเนี่ยเรียนที่เชียงใหม่นะครับแล้วก็อยู่ที่นี่เนี่ยเรียนหมอที่คณะแพทย์เชียงใหม่แล้วก็เรียนเฉพาะทางต่ออีกใช้เวลาทั้งหมด9ปีนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นคนกันเองนะครับเป็นคนที่คุ้นเคยกับเมืองเชียงใหม่นะครับก็รู้สึกขอบคุณพระเจ้าที่ได้มาอยู่ท่ามกลางพี่น้องที่คริสตจักรเดอคริสเตียนนะครับ ความรู้สึกแรกที่เห็นก็คือน้องๆขยันกันมากเลยนะครับพี่น้องตบมือให้ตัวเองสักครั้งหนึ่งดีไหมครับที่รู้สึกว่าขยันมากเพราะว่าผมมาลงจากเครื่องบินมา8ปดโมงเช้านี่ยมีคนมาอธิษฐานเยอะแยะเลยนะครับอันนี้เป็นสัญญาณทางสุขภาพฝ่ายจิตวิญญาณที่ดีนะครับเอเมนครับก็เรามีโอกาสได้เปิดพระวจนะร่วมกันนะครับในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่26ข้อ17 พี่น้องเอาพระคัมภีร์มาไหมครับฉเฉลยธรรมบัญญัติเรามีการได้ลุกขึ้นยืนให้เกียรตะิะพระเจ้าร่วมกันดีไหมครับฉเฉลยธรรมบัญญัติบทที่สาวหกนะครับข้อสิบเจ็ดถึงสิบเก้าเราอ่านพร้อมกันนะครับหนึ่งสองซ้ในวันนี้ท่านได้ยอมรับแล้วว่าพระเยโฮวาเป็นพระเจ้าของท่านและท่านจะดำเนินตามพระมรรคาของพระองค์ และรักษากฎเกณฑ์พระบัญญัติและกฎหมายของพระองค์และจะเชื่อฟังพระสุรเสียงของพระองค์ในวันนี้ท่านรับว่าท่านทั้งหลายเป็นชนชาติในกรรมสิทธิ์ของพระองค์ดังที่พระองค์ทรงสัญญาไว้กับท่านและว่าท่านจะรักษาพระบัญญัติทั้งสิ้นของพระองค์แล้วพระองค์จะทรงตั้งท่านให้สูงเหนือบรรดาประชาชาติซึ่งพระองค์ได้ทรงสร้างในเรื่องการสรรเสริญชื่อเสียงและเกียรติยศ และว,ว่าท่านจะเป็นชนชาติที่บริสุทธิ์แด่พระเยโฮวาพระเจ้าของท่านดังที่โปรองได้ตรัสแล้วลาอธิษฐานด้วยกันนะครับสาธุการข้าแต่พระเจ้าพระคมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้าและเป็นประโยชน์ในการสอนการตักเตือนว่ากล่าวการปรับปรุงแก้ไขคนให้ดีและการอบรมในทางธรรมฟ้าและดินจะล่วงไปแต่ถ้อยคําของโรรองจะดํารงอยู่ตลอดนิรันดร์การ เวลานี้อเชิญพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าได้ทรงเจิมอยู่เหนือห้องประชุมนี้ทรงเจิมครับลงที่จะกล่าวพวทชนะของพระเจ้าให้มีถ้อยคำจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ขอพระเกียรติทั้งสิ้นเป็นขององค์พระผู้เป็นเจ้าขอพระพรเป็นของผู้ฟังและสันติสุขเป็นของผู้รับใช้ของพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนฉันนั่งครับออปราวินฟรี เป็นสตรีชาวแอฟริกันอเมริกันเมื่อเช้าผมได้เจอพี่น้องอเมริกันท่านหนึ่งนะครับคงรู้จักออปราวินฟรีดีนะครับออป r ราวินฟรีเป็นผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ของประเทศอเมริกานะครับรายการออปราวินฟรีโชว์เนี่ยเป็นรายการทอล์กโชว์อันดับหนึ่งตลอดการของอเมริกาเพิ่งจะหยุดรายการไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับทำรายการนี้อยู่25ปี ออปปราวินฟีได้กล่าวถึงเบื้องหลังความสำเร็จของตัวเธอเองว่าสิ่งที่เธอมีก็คือความเชื่อมั่นความศรัทธาในพระเจ้ารายการของออปปราวินฟีเนี่ยเ,เขาจะอุทิศชื่อเสียงต่อต้านในเรื่องที่ไม่ถูกต้องกับพระคัมภีร์นะครับรายการของออปปราวินฟีเนี่ยจะต่อต้านอย่างเช่นเรื่องการทำแท้งหรือว่าเรื่องอาวุธปืนคอนเซ็ปต์ต่างๆที่ไม่ถูกต้องตามพระคัมภีร์เนี่ยออปปราวินฟีเขาจะมีจุดยืนที่ มั่นคงแน่นอนถ้าเราดูความสำเร็จของออปราในวันนี้เนี่ยดูเหมือนว่ามันเป็นเรื่องไม่น่าจะยากเกินไปใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเราดูพื้นฐานของออปราเนี่ยเราจะเหลือเชื่อว่าจากผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งซึ่งมาจากครอบครัวที่ยากจนนะครับออปราเขาเกิดในครอบครัวคนผิวดำซึ่งในสังคมอเมริกันก็หลายที่ก็ยังมีการเหยียดผิวอยู่นะครับเขเป็นคนที่ได้โอกาส ครอบครัวแตกแยกพ่อแม่ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับออปราเนี่ยตอนเด็กๆช่วงวัยรุ่นเนี่ยเขาเคยถูกข่มขืนจงที่เขาตั้งคันนะครับแล้วก็ติดยาเสพติดด้วยเป็นเรื่องเหลือเชื่อว่าจากผู้หญิงที่ไม่น่าจะประสบความสําเร็จในชีวิตได้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยนิตยาสาร f o r ์บสซึ่งเป็นนิตยาสารอ,อันดับโลกนะครับจัดอันดับให้ออราเนี่เป็นผู้หญิงที่ท่งอิทธิพลที่สุดในโลก นะครับไม่ใช่เฉพาะในอเมริกาแต่ว่าในโลกนะครับแล้วในปี2004เนี่ยเธอเป็นคนผิวดำคนเดียวที่ได้รับการจัดอันดับใน World Billionaire ก็คือมหาเศรษฐีพันล้านของโลกเป็นคนผิวดำคนเดียวที่ได้รับเกียรติอันนี้สิ่งนี้ก็เป็นสัญญาณว่าพระเจ้าเองเนี่ยมีน้ำพระทัยที่จะยกชูคนของพระองค์ขึ้นนะครับดังนั้นหัวข้อคำเทศนาวันนี้ก็คือในเรื่องของการยกชูที่มาจากพระเจ้า พี่น้องอยากเห็นพระเจ้ายกชูชีวิตของเราเอเมนไหมครับเอเมนครับเราจะสํารวจพระชนะของพระเจ้าด้วยกันว่าหลักการแห่งความสําเร็จของพระเจ้าเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับในข้อที่1 7บเถึงสิเนี่ยเราจะเห็นว่าสิ่งที่เป็นหลักการของพระเจ้าก็คือว่าให้พระเจ้าทรงเป็นเอกเป็นหนึ่งในชีวิตในหัวข้อแรกนะครับความสําเร็จประการแรกอยู่ในข้อที่1 7บเบอกว่าพระเจ้าให้พระเจ้าเป็นเอกเป็นหนึ่งในชีวิต ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยเราจะแสดงออกโดยอย่างแรกก็คือ1.1ก็คือการที่เราต้องมีการเชื่อฟังพระเจ้านะครับพ yes. ี่น้องพูดพร้อมกันนะเชื่อฟังพระเจ้าเชื่อฟังพระเจ้านะครับในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่2ี่ข้อ13ได้กล่าวไว้ว่าถ้าท่านเชื่อฟังพระบัญญัติของพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านซึ่งข้าพระเจ้าบัญชาท่านในวันนี้และระวังที่จะกระทำตามพระเจ้าจะทรงกระทำให้ท่านเป็นหัวไม่ใช่เป็นหาง กระทำให้สูงขึ้นทางเดียวมิใช่ต่าลงการเชื่อฟังพระเจ้านั้นหมายถึงว่าเชื่อฟังพระเจ้าแบบสุดๆนะครับเชื่อฟังพระเจ้าจากใจของเราจริงๆพระเจ้าเป็นเอกเป็นหนึ่งเป็นพระเจ้าที่เราเชื่อฟังจริงๆนะครับไม่ใช่เป็นพระเจ้าของเธออย่างเดียวแต่ว่าเป็นพระเจ้าเป็นที่หนึ่งในใจของฉันด้วยนะครับพี่น้องพูดพร้อมกันพระเจ้าเป็นที่หนึ่งในใจฉันที่หนึ่งในใจฉันนะครับในประการต่อไปก็คือนอกจากเราเชื่อฟังพระเจ้าแล้วเนี่ย การที่เราจะให้พระเจ้าเป็นเอกเป็นหนึ่งในชีวิตก็คือเราจะต้องถวายเกียรติพระเจ้าด้วยนะครับ1.2ก็คือการถวายเกียรติพระเจ้าถ้าเราดูในข้อที่18ด้วยกันนะครับข้อที่18จะเห็นว่าพระกัมภีร์ได้บอกว่าและในวันนี้พระเจ้าจะทรงรับว่าท่านทั้งหลายเป็นชนชาติในกรรมสิทธิ์ของพระองค์ดังที่พปรองทรงสัญญาไว้กับท่านและท่านจะรักษาพระบัญญัติทั้งสิ้นของพระองค์คาว่าชนชาติในกรรมสิทธิ์ คำว่าก,กรรมสิทธิ์ก็หมายถึงว่าเป็นของนะครับเราเป็นของพระเจ้านะครับเราเป็นกรรมสิทธิ์ของพระเจ้าคริสเตียนก็คือผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกสรรน,นะครับเป็นอิสาราเอลแท้ในฝ่ายวิญญาณนะครับในหนึ่งเปตโตบทที่สองข้อ9ได้กล่าวไว้ว่าท่านทั้งหลายเป็นชาติที่ปรงทรงเลือกไว้แล้วเป็นพวกปุโรหิตหลวงเป็นประชาชาติบริสุทธิ์เป็นชนชาติของพระเจ้าโดยเฉพาะ เพื่อให้ท่านทั้งหลายประกาศพระบารมีของพระองค์พระเจ้าทรงเลือกเราเนี่ยเพื่อให้เราเนี่ยไม่ใช่เกียรติทั้งสิ้นเนี่ยอยู่ที่ตัวเรานะครับแต่ว่าพระเจ้าทรงเลือกเราให้เป็นเหมือนกระบอกเสียงเป็นตัวแทนพระเจ้าปรารถนาจะอวยพรให้เราประสบความสาเร็จเพื่อที่เราจะได้ประกาศเรื่องของพระเจ้านี่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าตั้งแต่สมัยตั้งแต่วางรากสร้างโลกจนถึงยุคปัจจุบันน้ำพระทัยพระเจ้าในเรื่องนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ เมื่อเราเชื่อฟังพระเจ้าแล้วแล้วก็ถวายเกียรติพระเจ้าแล้วเนี่ยหลักการที่จะประสบความสําเร็จก็คือว่าในอยู่ในข้อที่19นะครับข้อที่19ข้อที่19พระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวไว้ว่าและว่าพระองค์จะทรงตั้งท่านให้สูงเหนือบรรดาประชาชาติซึ่งพระองค์ได้ทรงสร้างในเรื่องสรรเสริญชื่อเสียงและเกียรติยศและว่าท่านจะเป็นชนชาติบริสุทธิ์แด่พระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่าน ดังที่พระองค์ได้ตรัสแล้วเราจะเห็นว่าคนที่จะทําให้เราประสบความสําเร็จไม่ใช่ตัวเราเองเมื่อเราเดําเ,เนินชีวิตตามหลักการของพระเจ้าแล้วเนี่ยพระเจ้าเองจะเป็นผู้ที่สถาปนาความสําเร็จให้กับชีวิตของเรานะครับพระองค์บอกว่าพระองค์จะทรงตั้งท่านให้สูงนะครับถ้าพี่น้องอยากจะสูงขึ้นทางเดียวนี่ก็คือเราจะต้องดําเนินชีวิตติดตามพระเจ้าคนยิว หรือคนอิสราเอลเนี่ยก็คือเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกสรรเพื่อจะประกาศเรื่องราวของพระเยซูคริสต์เจ้าซึ่งพระสัญญาของพระเจ้านั้นเป็นจริงมาตั้งแต่ในอดีตนะครับเราจะเห็นว่าในสมัยของกษัตริย์ดาวิดเนี่ยถ้าไปดูแผนที่ของอิสราเอลในยุคสมัยของกษัตริย์ดาวิดกษัตริย์ดาวิดเนี่ยขยายอาณาจักรกว้างแผ่ไพศาลมากที่สุดนะครับในยุคของกษัตริย์ดาวิดเนี่ยมีความจำเริญทางด้านการขยายอาณาจักร ในที่เป็นดินแดนของอิสราเอลปัจจุบันนะครับยุครุ่นของลูกดาวิดก็คือใครครับซโลมอนกษัตริย์ซาโลมอนกษัตริย์ซาโลมอนเนี่ยพระเจ้าทรงอวยพระพรให้เขาเป็นคนที่มีสติปัญญามากที่สุดในโลกพี่น้องอยากเป็นคนที่มีพระปัญญาของพระเจ้าไหมครับเอเมนถ้าอยากจะมีพระปัญญาของพระเจ้า